ในวันนี้ปะ สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอปป้าดัชชี่เบทูเบอร์ชื่อดังแห่งประเทศไทย เอ้า
พูดทุกคลิป
ทำไมครับผมเป็นเบทูเบอร์
รู้แล้ว
ทุกวันนี้กูทำงานเพื่อซื้อเบเบแต่วันนี้เราไม่ได้มาทำงานหรืออะไรไม่ได้เล่นเบเบด้วยเรามากินข้าวคลุกเซเว่นคือจะบอกว่าปกติผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินข้าวคลุกเซเว่นมากเพราะมันเป็นการที่ได้ create เมนูต่างๆและแบบอร่อยโดยแบบว่ามีเสน่ห์ของมันแต่ปัญหาหนึ่งแค่กล่องเดียวมันไม่เคยอิ่มนั่นแหละครับวันนี้เราเลยจะไปทำคลิปข้าวคลุกเซเว่นคูณสิบทุกอย่างที่เราซื้อมาจะเป็นคูณสิบถ้าเกิดมีข้าวก็จะเป็นข้าวทั้งหมดสิบกล่องกับอะไรก็จะเป็นกับสิบกล่องทุกอย่างจะเป็นสิบ สิบ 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 สิบหมดเราดูว่ามันจะอร่อยฟินแค่ไหนมาดูว่าจะเป็นยังไงเริ่ม
ทั้งหมดกี่บาท
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับอาหารมิชลินหนึ่งมื้อ
เท่ากับไปกินซูชิอ่ะ
เอาไปคืนได้ไหม
ไม่ได้พี่
เราไปกินซูชิกัน
ซีเรียลคิลเลอร์สีเรียวชีพร้อมหนึ่งเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
ไปเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้ เราทำการอุ่นข้าวทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับเราจะเริ่มทำการยัดใส่
ข้าว
กิมจิ เฮ้ยลืมดูเลยกิมจิปกติมันชอบมีมันชอบมีสารกันชื้นใช่ไหมอันนี้มีปะเช็คก่อน
เพราะว่าถ้ามีมันจะเวฟไม่ได้
ไม่กิมจิใคร
ส่วนใหญ่ของเซเว่นไม่น่ามีเพราะ
ใครเขาเวฟกิมจิกันวะไม่มีว่ะ
ไม่มี แมงกะพรุน
ยำสาหร่าย
เด็กไข่ สาหร่าย
หอยลายแม่ปุ๋ยน้ำหนึ่ง
แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะนี่ไม่อิ่มเหรอ
ลุยใส่ครบสิบอัน มันจะใส่ยังไงวะมันจะ เดี๋ยวเราควรจะกดให้มันไอ้นี่ก่อนไหมลึกๆก่อน
หรือทั้งควรจะแบ่งออกมาก่อนแล้วก็ค่อยๆปั่นไหม
ไม่เรา
แยกตรงกลางไหม
เออแยกรูตรงกลางให้นี่ใส่
แต่มันจะโขกทะลักออกมาไหม
ไม่หรอก
หนูว่าหก
ใช่เหรอใส่เลย
โอเคอะ
ไม่แยกอะไรนั้นล่ะข้าวคลุกคูณสิบ
ข้าวเราเยอะมาก
เอาข้าวออกหน่อยไหม
ข้าวสิบถ้วยอะ
เดี๋ยวเราค่อยเติมเพิ่มถ้าเกิดว่า
ข้าวมันแน่นมันน่าจะหมุนไม่ได้
เออใช่ เอ๊ะคลุกเลยแน่นมากข้างในคือหนักมากเลยนะคน ไม่คิดเหมือนว่ามันจะหนักขนาดนี้
เออให้ทัด
เฮ้ยได้นี่
ทัดเป็นคนทำดีกว่า
เฮ้ย
ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจะได้ไม่ต้องผิดชอบ
เฮ้ยอะไรล่ะอะไรอ่ะ ที่ระดับหนึ่งก่อน นี่ไงว้าว น่ากินจัด หรือมันดูเละหยุดก่อนดีกว่า
ขอแรงกว่านี้ได้ไหม
ฮะ
ขอแรงๆอ่ะ
แรงๆเลยเหรอ
เออ
แรงกว่านี้ปะ
เออ
ว้าย ว้าย
แค่นี้เหรอ
โอเคเนี่ยนัวละนัว
อ๋อใครไม่ได้ทำให้มันเนียนแต่แกทำแค่มันแค่คลุกเฉยๆ
อ่า ใช่แต่มันยุบลงเยอะมากครับคนดูเนี่ยมันยุบลงเยอะมากตอนแรกมันแบบเต็มเลยเห็นปะ
เออ
ไป เขาหากันอยู่
เขาบอกแกแล้วว่าอย่าทำแล้วมันก็น่ากินอยู่ อะไรที่มีไข่ข้างบนจะสวยเสมอมันจะน่ากินขึ้นมาเลยเว้ย เฮ้ย
เมื่อไหร่ที่มีไข่ก็ต้องมีสาหร่าย เป็นไงมาลองกินกันขอลองชิมข้าวนะเผื่อจะใส่ซอสไข่เพิ่มโอ้เยอะ อืม
อืม อร่อยอ่ะ
ยิ่งอร่อยอยู่แล้วนะอร่อยไหม
ลองไหม
ไป เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
อืม
อร่อยฮอตใส่ซอสแล้วไอ้นี่ขึ้นเยอะเลยว่ะใส่ไหม
เออ
ใส่ไปใส่ไป ใส่ไหม
เออ
ถามจริง
ไม่มีการห้ามกันด้วย
เจาะเลยนะ
อืม
เจาะ อ้าว
มันเป็นไข่ยางมะตูม
แล้วมันแยกไข่ขาวเนี่ยอืม
น่ากินอ่ะ
นี่คือดี หืม
อื
อร่อยมาก
ม
รู้สึกว่าเข้มข้น
อืม
ฝาที่แบบแบบเซตเดียววะ
อืม
สิบเซตเหมือนน้ำยำต่างๆมันเข้าถึงหมดเลยเว้ยทุกคนอร่อยจริงยิ่งตอนที่แบบโดนแมงกะพรุนเข้าไปอ่ะมีความแบบหวานหวานมันๆมาด้วยรสชาติรวมๆเหมือนข้าวบิมบิมบับเกาหลีเลย
อืม
อืมที่แบบว่ามีความแบบเค็มๆจากไอ้ซอสไข่ ของโชยุไข่อ่ะไข่ออนเซ็นอ่ะ
อืม เขาชอบหอยลายมาก
แล้วมีความหวานอืมความหวานจากหอยลาย
หอยลายอร่อย
อืมรสชาติคือลงตัวมากยิ่งตอนเจอไข่แดงไปนะอืมมัน โคตรนัวโอ้ยเมนูนี้อร่อยจริง
อืม อร่อย
เอาไปเลย สิบสิบจริงผมไม่คิดมันจะอร่อยขนาดเนี้ยคือปกติตอนเรากินเองอ่ะหนึ่งอันอ่ะ มันไม่มีความนัวเท่านี้
อืม
รู้สึกไหมเหมือนมันไม่ได้จุซี่น้ำจิ้มอะไรมันไม่ได้เยอะขนาดเนี้ย
อืม
แต่พอทำเป็นใหญ่ๆอ่ะอร่อยมาก
อืม
แนะนำนะทุกคนลองเอาอย่างเงี้ยไปทำเว้ยกับเพื่อนอ่ะสมมติจะกินด้วยกันสิบคนเนี้ย
เออ
ชวนเพื่อนมาสิบคนทำทีเดียวเราค่อยมาแบ่งคนละจาน
ใช่
มันนัวกว่าจริงๆมันนัวมากๆเลยอ่ะเพราะน้ำอะไรมันเยอะอ่ะโหทำโคตรง่ายเลยแค่ใส่ปั่นๆจริงๆมันนัวเพราะไอ้เครื่องปั่นเหรอวะ
อืม
ทำไม่รู้ถึง
น่าจริงอ่ะ
โหโคตรพ่อโคตรแม่อร่อยจริงเลยเนี่ยอร่อยจริงๆแบบงงเลยอ่ะแต่ก่อนเคยทำคลิปแบบว่ากินข้าวคลุกเซเว่นอ่ะมันไม่ฟินขนาดนี้อันนี้มันฟินจัด
อร่อยแต่เขาว่าถ้าใครทำสูตรนี้นะลองแบบนี้ดูก็ได้เอาไข่ใส่ที่หลังสุดถ้าคนไม่ชอบข้าวนิ่มๆแฉะๆนะลองดู
อืมชอบความสัมผัสแบบไอ้น้ำแมงกะพรุนมากเลยอ่ะมันดูกับข้าวมันเป็นแบบเหมือนเมือกๆหน่อยนะแต่มัน่พอรสชาติแบบเข้มข้นอ่ะรสชาติมันเข้มข้นมากเลย
ใช อร่อย
โอ้โหสูตรนี้แม่งดีใครอยากลองทำตามนะครับทำตามนะครับสูตรนี้คือเด็ดจริง
ทันที่จะกินหมดไหมอยากรู้อ่ะสิบเท่าปกติหนึ่งเท่านั้นที่กินคนเดียวไม่อิ่มไงมาดูกันว่าทันที่จะกินลดได้เยอะแค่ไหนนะทุกคน
อืม นัวไข่มาก ซอสนั้นต้องใส่เพิ่มอ่ะเนี่ยทีเด็ดเลยตัวนัวเลยทีเด็ดมากต้องใส่ตั้งแต่ต้นนะจริงๆแล้วเหลือแต่ไม่อยากให้ข้าวแฉะเพราะส่วนที่เป็นน้ำน้ำอ่ะใส่หลังให้หมดเลยเว้ยทุกคนโอ้แมงกะพรุนวะคำนี้แมงกะพรุนทั้งคำแมงกะพรุนเรียกกูพอแล้วเนี่ย อืม
เขาดูมีความสุขที่แบบปนกับความก้ำกลืน
เขาว่าประมาณสามเท่ากำลังดีทันชี่สิ
กินว่ะ
เราพูดไม่ออก
ฉันก็ไม่รู้ว่าสิบเท่ามันจะหนักขนาดนี้มันนึกถึงความคุ้มค่ากันอันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งกูว่า ถ้าเราสั่งข้าวผ่าน เดลิเวอรี่ วันหนึ่งก็พันหนึ่งแล้วปะ
เพราะว่าอันนี้เก็บไว้กินได้สองสามวันเลยอ่ะ
ใช่ผมว่าคุ้มกว่า Delivery อยู่นะเพราะปกติเรากินสั่ง Delivery กันคนละวันละเป็นพันแค่วันเดียวสองคนเออสองคนกินด้วยกันแต่อันนี้พันหนึ่งถ้ากินได้สามวันสองคน
สองคน เพราะว่ามันเป็นข้าวเยอะมากเว้ยทุกคนแล้วก็ของเซเว่นมันแบบราคาโอเคอ่ะมันก็เลยได้เยอะมากๆเป็นชามเลยอ่ะ มันดูก้ำกลืน
ดูก็คือจริงๆพี่เหมือนเด็กที่โดนแม่แบบบังคับกินข้าวก่อนไปเรียน
ไม่ไหวว่ะอิ่มแล้วอ่ะ
ใช่ไหมเราว่าทานอะประมาณสองสามเท่ากำลังดี
แต่เชื่อไหมทำมาเยอะแต่กินไปไม่ถึงสองสามเท่าเลยแต่มันอิ่มแล้วแต่มันก็กินได้ต่อเรื่อยๆนะมันอร่อยว่ะ
หยุด
ยังไม่ได้หยุดเลยเออ
มาที่อิ่มก็บอกว่าอิ่ม
เออแล้วเออ ใครอยากลองทำลองทำได้ผมบอกเลยว่าสูตรนี้มันเด็ดจริงฟินมากอร่อยต้องเยอะแบบนี้ทุกคนแต่ทำทีก็แบบแบ่งกับครอบครัวกันแบ่งเพื่อนๆได้อืม
กินด้วยกัน เหมือนข้าวคลุกเกาหลีอ่ะ
ใช่แต่มันนัวกว่าเยอะเพราะว่าแบบมีความน้ำมีความฉ่ำที่เยอะกว่าแล้วคนให้มันเยอะๆอืมรอบหน้าไหนเราทำเมนูไหนอีกแบบคูณสิบคอมเมนต์บอกได้สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับเออ
นี่ไหวเปล่า พอเลย
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Editor ทั้ง Editor TikTok และ YouTube คุณสมบัติใช้โปรแกรม Premiere Pro คล่อง มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา ตำแหน่งที่ สอง รับสมัครตากล้องหญิง ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็น จัดมุมภาพได้ จัดไฟได้ ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆๆ
ส่งเรซูเม่มาที่ ajumma jobs at gmail dot com ได้แล้ววันนี้
โอปป้า and อาจุมะ
มี
มี
มีเช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก Oppa and Ajumma มีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ โอปป้า and อาจุมม่ามีบอบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้